สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาแกะกล่องนะคะ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าค่ะ อันนี้ดาวก็ไปสั่งซื้อมาทาง ออนไลน์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วมันดีหรือเปล่าเขาบอกว่าน้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันพร้อมดาวเลยค่ะ อันนี้นะคะเพิ่งส่งมาวันนี้เองค่ะ วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ เขาบอกว่าน้ำหนักเบาประมาณ 1.5 กิโลเองนะคะ แต่ว่าข้อเสียอาจจะอยู่ที่ แบตไม่ค่อย อึดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะมี ใบรับประกันนะคะ มีของน้ำ ห่อส่งมาดีมากเลยนะคะนี่ค่ะจะให้ดู ก็ใบมีดนะคะ ใบมีดพลาสติกให้มา4อันนะคะ แล้วก็ใบมีดที่เป็น อันนี้ให้มานะคะ อันหนึ่งก็เป็น5นะคะ แล้วก็มีตัว นี่ค่ะเป็นน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะหกเหลี่ยม มา1อันนะคะเดี๋ยวใส่ไว้ก่อน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นประกอบ อันนี้ที่ชาร์จแบต เดี๋ยววางไว้ก่อน นี่ค่ะ น้ำหนักเบาจริงๆนะคะ ก็อันนี้น่าจะเป็นแบต อันนี้น่าจะเป็นแบต เดี๋ยวลองแกะแบต แล้วก็นี่นะคะ ตัวนี้ และนี่นะคะดาวก็ทดลองตัดไปบ้างแล้วค่ะ ตรงหัวตรงนี้นะคะ สามารถปรับได้กดนะคะ ปรับลงปรับขึ้นนะคะ กด นี่ก็แล้วแต่เราว่าเราจะเอาขนาดไหนนะ ก็เอาขนาดนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เวลาใช้นะคะนี่ ก็กด2ตุ่มนี้นะคะ พร้อมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะลองสาธิตให้ดูนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ต้องตัด นั่นหน่อยนะคะ และนี่นะคะก็คือดาวตัด จนเมื่อยมือแล้วนะคะ แต่ว่าแบตยังไม่หมดนะคะ ก็ ถือว่าคุ้มนะดาวซื้อมาในราคา 1,050 บาทค่ะ นี่ตรงนี้ก็สามารถที่จะจับนะคะท่านผู้ชมก็ลอง ดูไว้เป็นตัวเลือกนะคะ อันนี้ดาวก็ ลองเอามาใช้ให้ดูกันค่ะว่าตัดหญ้าก็เนี่ยค่ะ สั้นดีนะคะ แล้วก็ ไม่หนักดีด้วยค่ะ แบตยังไม่หมดนะคะ คือเหนื่อยแล้ว ก็ท่านผู้ชมก็ลองเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ช่วงนี้หญ้าเยอะมากๆเลยค่ะ ฝนตกนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางกันค่ะ สวัสดีค่ะ